รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธา ร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ <coughs> สัปดาห์นี้ เรามาพบในวาระ ที่ ครบ ห้าปี รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ก็จะมีการชุมนุม นะคะเป็นครั้งแรกที่ หลังจาก มีการผลการเลือกตั้งมาแล้วเรายังไม่ได้จัดชุมนุมใหญ่เลย นะคะ แม้ว่าจะมีวาระในการครบรอบต่างๆแต่ว่า เพื่อให้ รัฐบาลได้ตั้งหลักนะคะจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อย มีการบริหารประเทศไป ก็คือมีความเชื่อมั่นไปพอสมควรเป็นเวลาประจวบเหมาะ เพราะว่าการทำรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครบ ห้า ปี ถ้าเราไม่จัดอะไรไม่ทำอะไรประชาชนไม่ออกมา สำแดงพลังดิฉันคิดว่า ในฐานะนักต่อสู้เนี่ยมันมันมันไม่ได้ละค่ะ มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละนะคะแม้ว่า หลายคนอาจจะบอกว่าก็ พวกเราได้เป็นรัฐบาลแล้วนี่ไม่ต้องออกมาบนท้องถนนอีกแล้ว นะคะก็โปรดสังเกตนะคะว่า รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ได้รับปฏิกิริยา จาก เหล่าแม่ทัพนายกองอย่างไรยามที่ต้องการมา รับฟังเรื่องยุทธศาสตร์ นะคะขนาดไปถึงบ้านยังไม่ได้รับการต้อนรับเลย ไม่มีผบ.เหล่าทัพมาต้อนรับ บัญชาเฉยเมย นะคะนี่เป็นการแสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งในประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตยทำเช่นนี้ไม่ได้ เพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็เป็นผู้บริหาร แผ่นดินนะคะสูงสุด แต่ไม่ใช่ในฐานะประมุขนะคะในฐานะประมุขเราก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ในฐานะผู้บริหาร พูดตรงๆว่าเป็น เป็นนาย นะคะ จะปฏิเสธเช่นนี้ไม่ได้ มันก็ชัดเจน ว่าระบอบอำมาตยาธิปไตยยังดำรงอยู่ในสังคมไทย นะคะแล้วก็ ฝ่ายบางฝ่ายข้าราชการทหารพลเรือนระดับสูงจำนวนหนึ่ง แสดงปฏิกิริยาแข็งข้อต่อรัฐบาลอย่างเปิดเผย การย้ายเนี่ย มันก็เป็นเรื่องตรงไปตรงมา ก็ในฐานะผู้บริหารถ้าจะบริหารให้ได้ผล ก็ต้องการคนที่ทำงาน แล้วสามารถบริหารเชื่อมั่นว่าบริหารได้ได้ผล ถ้าหากว่าต้องบริหารประเทศ โดยที่ อยู่กับคนที่ไม่ได้ ไม่ได้เห็นด้วยกันนะฮะไม่ได้อยู่ในทางเดียวกันไม่ได้ตกลงปรงใจไปในทางเดียวกันหรือไม่รู้จักกันกระทั่งมีความคิดที่แตกต่างขัดแย้งกัน ไม่ได้ ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน และปัญหาของรัฐบาลที่มาอยู่เนี่ยก็คืออะไร ประเทศชาตินี้คือประชาชนเนี่ยเลือกมา ให้มาบริหารประเทศ ให้มาบริหารประเทศให้เขามีความสงบสุขมีความมั่นคงนี่มั่นคงของประชาชนนะ ไม่ใช่มั่นคงของอภิสิทธิชน ให้ประเทศ เจริญก้าวหน้าประชาชนมีความสุขเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเลือก ผู้ที่มาร่วมบริหาร ราชการแผ่นดินเนี่ย ที่ไปด้วยกันได้ นะคะแล้วก็สามารถที่จะ ยอมรับไม่ใช่ นายกไปทางหนึ่งนะฮะ รัฐมนตรีบางส่วนไปทางหนึ่งข้าราชการที่สำคัญไปอีกทางหนึ่ง แล้วมันจะบริหารประเทศได้อย่างไรเพราะว่าพันธสัญญากับประชาชนนั้นยิ่งใหญ่ จึงเป็นความชอบธรรมที่นายกจะต้อง ย้ายคน นะรวมทั้งแม่ทัพนายกองทั้งหลายด้วย นะรวมทั้งแม่ทัพนายกองทั้งหลายด้วยทั้งหมดที่พูดเนี่ย ดิฉันอยากจะเรียนว่าถ้านายก ย้ายแม่ทัพนายกองย้ายข้าราชการไม่ได้ ก็นี่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี เป็นเป็นการแสดง หน้าฉากคือทุกวันนี้ก็เป็นการแสดงหน้าฉากแล้ว แต่คนภาคหรือว่าตัวจริงต้องบทบาทให้น้อยสักหน่อย แต่นี่บทบาทโจ่งแจ้งนะฮะเพราะฉะนั้นที่จะเรียนกับพี่น้องว่า ปัจจุบันแม้ เราได้นายกเราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ระบอบอำมาตยาธิปไตยยังครอบงำสังคมไทยอยู่ ครอบงำอย่างหนัก ครอบงำอย่างรุนแรง ครอบงำทั้งความคิด นะฮะการกระทำ ครอบงำโดยที่ไม่เกรงกลัว ต่ออำนาจประชาชนที่เลือก รัฐบาลนี้เข้ามาเลย นะฮะ ห้าปีรัฐประหารเราก็คงต้องย้อนรอยกันกลับไปพูด บ้างจำนวนหนึ่ง นะฮะแต่จริงๆแล้วในเมืองไทยนั้น ดิฉันเคยทำเขียนบทความไว้ในหนังสือของโรงเรียน นะฮะเป็นหนังสือโรงเรียนฉบับฉบับแรกๆหนังสือโรงเรียน นะฮะตั้งแต่ฉบับแรก เป็นฉบับที่สองนะคะ ที่เรามีอยู่เป็นฉบับที่สามอันนี้เป็นฉบับที่สอง ในฉบับที่สองนี้เราพูดได้มีบทความอันหนึ่ง คือ การทำรัฐประหาร และระบอบอมาตยาธิปไตยในประเทศไทย หลายคนผู้ปฏิบัติงานแกนนำน่าจะมีหนังสือฉบับนี้หรือมีบทความฉบับนี้อยู่ ก็อยากให้ไปทบทวนในการที่จะ จัดเสวนา เพราะเป็นข้อมูลซึ่งอาจเป็นประโยชน์ สักหน่อยนะคะ อันนี้เขียนในวาระครบสามปี ทำรัฐประหาร หลังสองห้าสี่เก้า นะคะนั่นก็คือ ในปีห้าสอง บัดนี้ห้าสี่ นะคะ นั้นนั้นเขียนในวาระสามปี แล้วก็พูดถึงรัฐประหารและการกบฏ ในประเทศไทย เรามียี่สิบครั้ง นะกบฏที่จัดเป็นกบฏเนี่ยมีกบฏบวรเดชเจ็ดหกคือกบฏหมายความว่าทำรัฐประหารแล้วแพ้ แต่ในสังคมไทยมันประหลาด ก็คือถ้าทำรัฐประหารแล้วชนะก็ถือว่าได้รัฐาธิปัตย์ได้อำนาจการปกครองเลย นะฮะ แปลว่ายังสืบเนื่องมาอันนี้นี่การการ การทำแบบนี้ก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าอยู่ในระบอบอำมาตย์เพราะในสมัยโบราณ เวลามีการแย่งชิง ในสมัยโบราณเลยนะฮะแย่งชิงราชบัลลังก์หรือในสมัย หลังๆมาเนี่ยนะฮะ ก็คือถ้าใครทำสำเร็จก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ใครแพ้ก็เป็นกบฏ พอมาในระบอบอมาตยาธิปไตย ถ้าใครทำรัฐประหารนะฮะชนะก็ได้รัฐาธิปัตย์ ใครแพ้ก็เป็นกบฏและมีกบฏบางยุคบางครั้งในตอนนี้ ที่ถูก ฆ่าก็มี นะบางส่วนก็ถูกจำคุกหรือได้อภัยโทษหรือได้นิรโทษกรรม แต่นี่มันเป็นพัฒนาการจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นกบฏ พอมาเป็นระบอบอมาตย์ชนะ นะ ชนะก็คือ ก็ได้เป็นอมาตย์อะอมาตย์ใหญ่ นะแล้วได้รัฐาธิปัตย์ ถ้าแพ้ก็เป็นกบฏ พูดถึงกบฏมีกบฏบวรเดชสิบเอ็ดตุลาสองสี่เจ็ดหก กบฏวังหลวงอันนี้ยุคอาจารย์ปรีดี อาจารย์ปรีดี ยี่สิบหกมิถุนา สองสี่เก้าสองกบฏแมนฮัตตันยี่สิบเก้ามิถุนาสองสี่เก้าสี่ กบฏพลเอกฉลาดยี่สิบหกมีนาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ กบฏพันเอกมนูญรูปรูปขจรหนึ่งเมษา ส สองห้าสองสี่ แล้วพันเอกมนูญกบฏอีกครั้งเก้ากันยาสองห้าสองแปด ที่เหลือเนี่ยเป็นรัฐประหารที่ชนะ นะฮะ ที่เหลือเนี่ยเป็นรัฐประหารที่ที่ชนะ และรัฐประหารที่สำคัญ ย้อนรอยนิดเดียวเพราะว่ามิฉะนั้นจะเสียเวลา ที่เป็นหลักหมายที่ทำให้ ประเทศถอยหลังเข้าสู่ระบอบอำมาตย์นะฮะ เข้าสู่ระบอบอำมาตย์เต็มตัวเน้นต้องพูดว่าระบอบอำมาตย์เต็มตัว ก็คือรัฐประหารแปดพฤศจิกาสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยที่พลโทผินชุนหวันเป็นหัวหน้า ยึดอำนาจแล้วก็ให้นายควง นะฮะให้นายควงเป็นนายกอยู่พักเดียวจากนั้นจอมพลป.ก็มาเป็น นี่เป็นหลักหมายสำคัญที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเข้ามาอยู่ในระบอบอำมาตย์เต็มตัวเพราะนั้นรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ไปเนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับฉบับระบอบอำมาตย์มาเป็นลำดับ และเชื่อไหมว่า รัฐธรรมนูญมาจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่ง รัฐธรรมนูญ ที่เราคิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็ยังมีรากเหง้ามาจากรัฐธรรมนูญฉบับระบอบอำมาตย์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แปลว่าระบอบอำมาตย์เนี่ยได้ครอบงำอยู่ใน กระบวนกฎหมายเนี่ยตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก้าวหน้า และเพราะความก้าวหน้าของรัฐธรรมนูญ สองสี่แปดเก้า จึงทนไม่ได้ นะฮะในที่สุดต้องทำรัฐประหารแล้วได้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และมาจนถึงบัดนี้ รัฐธรรมนูญฉบับระบอบอำมาตย์ยังครอบงำสังคมไทยอยู่ มาจนถึงปัจจุบัน ไว้เมื่อไหร่ ก็ ค่อยศึกษารัฐธรรมนูญเปรียบเทียบว่า แปดเก้าเก้าศูนย์ ต่างกันตรงไหนแล้วทำไม เก้าสิบ ยังครอบงำ เป็นเป็นเป็นรัฐธรรมนูญอำมาตย์มาจนถึงปัจจุบัน สี่สิบ ก็ยังเป็นนะฮะยังมีรากเหง้าอันนี้อยู่ แล้วที่ตัวที่สำคัญคือรัฐประหาร สิบหก กันยา สองพันห้าร้อย ของจอมพลสฤษดิ์อันนี้ทำลาย คณะราษฎรหมด เกลี้ยงเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย นะเพราะว่า ตอนหลังตอน สองสี่เก้าศูนย์ จอมพลป.ยังกลับมาเป็นนายกแล้วก็เป็นเผด็จการอยู่จำนวนหนึ่งแต่จอมพลป.ยังมีที่มาจากคณะราษฎร และก็ เมื่อในตอนท้ายๆพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ในที่สุดก็เป็นความขัดแย้ง ในหมู่ชนชั้นปกครองด้วยกันเอง นะโดยเฉพาะทหารสายทหาร เพราะฉะนั้นจอมพลสฤษดิ์ก็ทำการรัฐประหารนะ และนับจากนั้นเป็นต้นมา ระบอบอำมาตย์บวกกับระบอบเผด็จการทหารก็มั่นคงปักหลักมั่นคงพอดีอยู่ในยุคสงครามเย็นด้วย ก็เกิดการ ต่อสู้ของประชาชนนะฮะ แล้ว ประเทศไทยก็อยู่ภายใต้การครอบงำของระบอบอำมาตย์เผด็จการทหารผนวกกับ สงครามเย็นที่นำโดยสหรัฐอเมริกา นะเพราะฉะนั้น สังคมไทยก็อยู่ในสภาพที่น่ากลัวและวิกฤต นับจากบัดนั้นเป็นต้นมานะฮะจนกระทั่งมาสองห้าหนึ่งหกเร็วๆนะฮะเร็วๆก็คือ สองห้าหนึ่งหก การที่ประชาชน ภายใต้การนำของอำมาตย์บางคนนะ ที่ช่วยกันมาต่อสู้เพื่อไล่เผด็จการทหารออกไป แต่ก็ไม่ได้ขับไล่ระบอบอำมาตย์ กลายเป็นว่าระบอบอำมาตย์แข็งแรงขึ้นแต่ทหาร อ่อนแอลง นะคะจนกระทั่งหนึ่งเก้า เป็นจุดสูงสุดที่มีการปราบปรามประชาชนในช่วงยุคนั้น ด้วยความหวาดกลัว ในปัญหาสงครามเย็นนะกลัวทฤษฎีโดมิโน นะเพราะนั้นรัฐประหารสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ย ทำหลายรอบ และเมื่อที่น่าสนใจก็คือว่าหกตุลา มีการปราบปรามประชาชนอย่างโหดร้ายรุนแรง มีกระบวนการคล้ายๆกับที่เรายังเกิดขึ้นมีกองกำลังประชาชนที่เรียกชื่อต่างๆกัน นะอภิรักษ์จักรีและมีลูกเสือชาวบ้านมีอะไรจำนวนหนึ่งมีกระทิงแดงเหมือน ของเราทุกวันนี้มี มีพันธมิตรมี สลิมมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะนี่ระหว่างหกตุลากับ มีกับอ่าสี่เก้าเนี่ยนะฮะรัฐประหารสองห้าสี่เก้ามีลักษณะใกล้เคียงกัน นะฮะเพราะนั้นในในในเรื่องนี้เนี่ยนักวิชาการในยุคหกตุลาก็ดูจะเข้าใจปัญหาของคนเสื้อแดงมากกว่าคนสิบสี่ตุลา เพราะคนสิบสี่ตุลา ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็ยืนอยู่ปีก อนุรักษ์นิยมและจารีตนิยมก็ไม่แปลกเพราะขบวนการสิบสี่ตุลามีความก้าวหน้าระดับหนึ่ง แต่มันเป็นลักษณะร่วมกันอยู่โดยที่มีผู้นำในยัง ยังเป็น อนุรักษ์นิยม เพียงแต่เป้าหมายตรงกันก็คือไม่เอาเผด็จการทหาร แต่ ยังเอาระบอบอมาตยาธิปไตยเป็นด้านหลักนะคะ ในตอนสิบสี่ตุลา พอมาหกตุลาเนี่ยนะฮะเหตุการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไปละ นะฮะก็คือถูกปราบละเพราะนั้นนักวิชาการหรือปัญญาชนที่ถูกปราบหกตุลาก็จะมักจะยืนข้างเสื้อแดงมากกว่าคนสิบสี่ตุลา นะฮะ ผ่านจากหกตุลาที่น่าสนใจที่ท่านอยากจะเรียนตรงนี้ว่าอยากให้เราเอามาเปรียบเทียบกันคืออะไร ก็คือกรณีหกตุลาเนี่ย คุณสุธรรมแสงประทุม นะฮะแล้วก็มีนักวิชาการหลายคนดูเหมือนอาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุล แล้วก็ อาจารย์หลายคนค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือหนีเข้าป่า ส่วนหนึ่งก็คือติดคุกนับเป็นปีนะคะ ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อนำคดีขึ้นสู่ศาล พอมีการซักถามการฆ่า การปราบปรามประชาชน ก็เกิดรัฐประหารรอบใหม่ เกิดรัฐประหารรอบใหม่ท่ามกลางการซัก ซักใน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 ศาลเนี่ยปรากฏว่า คนมาดูมากเลยนะคะ มาดูกันมากเลยแล้วก็ฟังก็มีทหารส่วนหนึ่งก็พูด พูดออกมาพอคดียิ่งลึกลึกลึกไป เกิดรัฐประหารรอบใหม่ค่ะ แล้วนิรโทษกรรม ทั้งหมดก็คนส่วนหนึ่งออกมาจากเรือนจำได้ เราก็อยากจะตั้งคำถามว่า เราก็กลัวจะซ้ำรอยหรือเปล่า เพราะว่าพอยิ่งสืบสาวราวเรื่องไปยิ่งลึก ก็เกิดรับไม่ได้ พอรับไม่ได้ก็ใช้วิธีการก็คือ นิรโทษทำรัฐประหารรอบใหม่แล้วนิรโทษกรรมนี่คือเหตุการณ์หกตุลา พอมาสามสี่ เกิดรัฐประหารด้วยความกลัวว่า จะ อันนี้ไม่ใช่สงครามเย็นแล้วเป็นเรื่องผลประโยชน์ละ เรื่องของตำแหน่ง นะเรื่องของความขัดแย้งในเชิงผลประโยชน์ในหมู่ผู้ปกครองด้วยกัน แล้วทำรัฐประหาร นะ เป็นความไม่ลงตัวกันในหมู่ขุนทหารด้วยกัน ที่น่าสนใจ ของเหตุการณ์ สามสี่ซึ่งเราจะมาดูเป็นแบบอย่างเนี่ยก็คือว่า พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการลุกขึ้น ของประชาชนภายใต้การนำของสมาพันธ์ประชาธิปไตย ซึ่งบัดนี้แกนนำไปกันคนละทางเลย คนละทิศคนละทางนะฮะไปอยู่เสื้อเหลืองส่วนหนึ่งมาอยู่เสื้อแดงส่วนหนึ่ง ที่น่าสนใจก็คือว่า พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยเกิดได้คุณอนันต์ปันยารชุนเป็นนายก แล้ว นะคะเมื่อมีการลุกขึ้นสู้ประชาชนคุณอนันต์ก็หลังจากนั้นก็กลับยังกลับมาเป็นนายกอีก ก็หาคนไม่ได้หรืออย่างไรนะฮะ เมื่อคุณอนันต์ปันยารชุนนั้นก็ต้องถือว่าเป็นอภิสิทธิชนอนุรักษ์นิยม เพียงแต่ว่ายังมีความทันสมัย นะฮะแล้วมีลักษณะ เอียงมาทางเสรีนิยมมากไม่สุดโต่งไม่ใช่อนุรักษ์นิยมสุดโต่ง แล้วก็มีเพื่อนเป็นพวกองค์กร เอ็น จี โอ และรวมทั้งนักธุรกิจจำนวนมาก นะเพราะนั้นจะมีขาข้างหนึ่งอยู่ใน ปีกอนุรักษ์นิยมและขาอีกข้างหนึ่งอยู่ในพวกกลุ่มทุนนิยมและ เอ็น จี โอ นะฮะก็เลยกลายเป็นตัวเลือกแต่ที่น่าสนใจก็คือหลังพฤษภาสามห้าการปราบปรามประชาชนครั้งนั้นครั้งนั้นนะมีการสืบสวนสอบสวนกันอย่างเป็นระบบ พูดง่ายๆว่าฝ่ายประชาชนชนะ และหลังจากนั้นย้ายแม่ทัพนายกองหมดเลยค่ะ ผบ.ทบ.อะไรต่างๆตอนที่คุณอนันต์ขึ้นมา รอบหลัง รอบที่ฝ่ายประชาชนชนะเนี่ย ก็ไม่เรียกว่าชนะซะทีเดียว นะเพราะว่ามีการเข้าไปนั่งคุยกันต่อหน้าแล้วบอกให้เลิกแล้วต่อกัน ก็เหมือนกับประชาชนชนะแต่ชนะตรงไหนก็คือว่า ย้ายแม่ทัพนายกองหมดเลยผบ.ทบ.นี่ก็เป็นข้อพึงสังเกตให้พี่น้องเอาหกตุลา เอาผลจากหลังรัฐประหารหกตุลา เอาผลจากรัฐประหารสองห้าสามสี่ลุกขึ้นสู้ประชาชนสองห้าสามห้า นะฮะ ในหกตุลานั่นเหมือนประชาชนแพ้ แต่สุดท้ายก็เกิดรัฐประหารรอบใหม่ ขึ้นศาลพอประชาชนทำท่าว่าจะ ดึงเรื่องออกมาได้มากก็ทำรัฐประหารแล้ว นิรโทษกรรมนี่คือบทเรียนบทหนึ่ง พอมาพฤษภาสามห้า ก็ดูเหมือนว่าประชาชนใจชนะและเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญ นะฮะสองห้า สี่ศูนย์ มีการเปลี่ยนแปลงทำอะไรดูเหมือนจะก้าวหน้าไปหมดเลย นะคะ แล้วขอโทษค่ะปลดกลาวรูดเลยค่ะทหาร ก็มีคำถามตอนนั้นด้วยซ้ำว่า จะต้องถึงกับขับไล่ออกไปนอกประเทศไหม พวกแกนนำสมาพันธ์บอกว่าก็คงไม่ถึงขนาดนั้น แต่ขอให้ออกไปจากตำแหน่งหน้าที่ อันนี้พูดเอาไว้ไม่ได้บอกให้ใครทำนะฮะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างว่าให้ออกไปจากตำแหน่งหน้าที่ ก็เป็นความยินยอมพร้อมใจของระบอบอำมาตย์ เนี่ยอยากจะบอกได้ว่ามันมีคีย์อยู่อย่างหนึ่งก็คือได้คุณอานันท์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงนั้นถึงทำได้ เพราะคุณอานันท์เนี่ยขาข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ใน กับอนุรักษ์นิยมและเป็นขาที่แข็งแรง ที่คนอนุรักษ์นิยมไว้ใจด้วย นะฮะในระบอบอำมาตย์ไว้ใจแต่ในขณะเดียวกันก็มีขาอีกข้างมาอยู่กับพวกกลุ่มนายทุน และ เอ็น จี โอ จึงผ่าน ทำให้ระยะเปลี่ยนผ่านตรงนี้ดูเหมือนดีและเราก็นึก หมดว่าตอนสามห้าก็ไม่นึกว่ามีรัฐประหารแล้วนะ ไม่นึกว่าจะมีแล้วนะเดนเรียนตรงๆว่าชีวิตผ่านสิบสี่ตุลาหกตุลามา ก็ไม่นึกว่าสามห้าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดและในที่สุดเราก็มาถึงตอนของชีวิตที่ว่า เรามาพบรัฐประหารสองห้าสี่เก้า ซึ่งดิฉันไม่เคยคิดว่าจะพบ นะฮะ เราในครึ่งหลังเราก็จะมาพูดเรื่องรัฐประหารสองห้าสี่เก้ากับผลพวงของมันค่ะ